ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
บ้างแล้วก็ หลักๆก็คือทำรถแหละ เป็นไปทุกอย่างแล้วมันก็อิ่มตัวเนาะเบื่อใช่ การที่เราเป็นคนเจ้าชู้หรืออะไรมันเป็นได้ไม่นานหรอกครับมันเป็นได้แป๊บเดียวมันก็เหนื่อยกับการใช้ชีวิตแล้ว มีโปรเจกต์อะไรอยู่ไม่มีนะก็คิดว่าจะไลฟ์ขายของนี่แหละครับแต่ว่าไลฟ์แบบ ของที่มันแตกต่างไปจากพี่บุ๋มอะไรเงี้ย ก็เหมือนหาอะไรมาขายเพิ่มกำลังคิดอยู่ ขอคิดก่อนว่าจะขายอะไรดี อันนี้มันกินแล้วหยุดกินไม่ได้เลย ทำเต็นท์ที่กรุงเทพกีฬาครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้มีหน้าร้านแล้วตั้งแต่ หลังๆมาเนี่ยผมแบบ คือหนึ่งอะผมไม่ตื่นคนดู ผมตื่นบ่าย แล้วอย่างนึงก็คือ มันไม่ค่อยได้ไปอ่ะมันแบบ ไปถึงนะใช่ไหม5 โมง 4 โมงเนี่ยถึงเต็นท์ อยู่เต็นท์ชั่วโมงนึงกลับบ้านเหมือนเป็นที่จอดรถอ่ะ เพราะสุดท้ายเราก็ขายในออนไลน์อยู่แล้วเข้าใจป่ะครับ เราไม่ได้ไปแบบมันไม่ใช่ยุคที่แบบว่าต้องอยู่เต็นท์ตั้งแต่9 โมงแล้วนั่งขายรถตั้งแต่เช้าไม่ใช่แล้ว คือทุกอย่างมันขายในแบบในออนไลน์หมดอะ ตลกรายการที่เพิ่งออกไป ไอ้นี่ใช่ไหม ชื่อรายการนะ แม่ซ่าปลาตะลอนใช่ปะ ขอบคุณครับ ตลกอยู่นะรายการเนี้ย เป็นรายการใหม่ใครยังไม่ดูไปดูกันเลย แม่ซ่าปลาตะลอนตอนล่าสุด ผมแม่พี่บุ๋ม3 คน นั่งรอน้องชายครับ รอน้องชายอยู่ รสอะไรที่กินอยู่ รสน้ำผึ้งคาราเมล อะไรถึงคิดว่าหยุดที่คนนี้ อะไรที่ทำให้คิดว่าหยุดที่คนนี้ใช่ไหม เพราะเวลาเราอยู่กับเขาเราไม่ต้องการใครอะ เวลาอยู่กับเขาเรารู้สึกว่าผู้หญิงข้างๆเราเฉยๆอะ เลยรู้สึกว่า คนนี้หยุดเราได้ ผมไม่ได้หาคนที่สวยที่สุดนะผมหาคนที่แบบผมอยู่ด้วยแล้วผม รู้สึกว่าผมพออ่ะ มันไม่ใช่หลงหรอกคนดูมันแค่อยู่ด้วยแล้วสบายใจอ่ะ เก็ตไหม มันไม่ได้ขนาดขาดเขาไม่ได้หรอก แค่ อิ่มตัวดีกว่า มันอิ่มตัว มันผมผ่านมาเยอะแล้วผมรู้สึกว่าคนนี้ผมอิ่มตัวที่ตรงนี้แหละ เก็ตไหม นั่งดูเพลิน นั่นแหละ แต่มีคนชอบเม้นว่าเร็วอะไรอย่างงี้ผมเซ็งเว้ยจริง แล้วมันทำให้เขาโดนแบบเหมือนคนแบบโจมตีใดอย่างเงี้ยผมก็ไม่โอเคถูกป่ะแล้วเพราะเราเป็นคนขอเขาอะ เขาไม่ได้มาบังคับให้เราขอเขาสักหน่อยเข้าใจไหม <coughs> เศร้า ผู้หญิงแบบไหนคะที่ผู้ชายเจ้าชู้จะหยุด ผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายเจ้าชู้จะหยุดผู้หญิงที่ไม่ยอมครับ ผู้หญิงที่ไม่ยอม ผู้หญิงที่ แบบทำให้รู้ว่าเขาสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีผู้ชายคนนั้น ผู้หญิงที่ไม่เป็นภาระของผู้ชายคนนั้นด้วย คือผู้หญิงที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองนั่นแหละ แบบไม่ต้องตามเยอะ สุดท้ายเดี๋ยวคนที่เขาเจ้าชู้เขากลับมาตามเราเองอะแต่เรายิ่งตามเยอะเท่าไหร่ผู้เจ้าชู้มันยิ่งเข้าทางครับ มันยิ่งแบบเฮ้ยนี่ของตายแล้วนั่งตามตามตามอะไรเงี้ยอย่าไปคิดมากค่ะคนอื่นก็คือคนอื่น เรารู้กันก็พอใช่ ไม่รู้ไหนไม่รู้ไหนไม่รู้เลยว่าจะขอแต่งงานแต่ก็เคยคุยนะคือผมมาบอกเขาตลอดว่า คือผมมันไม่ได้อยากมีแฟนแล้วผมอยากแต่งงานผมอยากแบบ ผมอยากหยุดอะ เพราะบางคนที่แบบจะแต่งงานเนี่ยเขาต้องมองไกลนะเขาต้องมองว่าเขาต้องมีบ้านมีรถมีอะไรก่อนแล้วค่อยแต่งอะ ถ้าผู้หญิงถามเขาเรื่องอนาคต มันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกไม่ดีไหมครับไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยากจริงจังกับเราหรือแบบอยากจะใช้ชีวิตคู่กับเราหรือแต่งงานกับเราอะ มันก็อาจจะทำให้เขาอึดอัดนะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เขามีความคิดที่อยากจะอยู่กับเราไปตลอดแล้วแบบมีแผนที่จะแต่งงานอะ เราได้รู้ไงว่าเขาวางแผนชีวิตไว้ว่ายังไงบ้าง เห็นไหม แต่งงานกับหนูไหม <laughs> ผมก็คิดจะซื้อบ้านนะคิดอยู่ครับ แต่แบบตอนนี้มันก็คือผมยังอยากอยู่กับพ่อแม่ไง แบบว่า คนดูเก็ตป่ะแบบเขาแบบพ่อแก่แล้วอะไรเงี้ยก็อยากแบบอยู่กับพ่อ